ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Trader and Gamer วันนี้นะครับผมก็มี build เอาใจสาย Strength นะครับหรือว่าสายคนที่เล่นสายความแข็งแกร่งเป็นหลักครับมาทำการแนะนำ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเพราะว่าค่อนข้างทำการแนะนำสาย Dex หรือว่าสายความชำนาญไปพอสมควรแล้ว ซึ่งตัว build นี้นะครับมีชื่อเสียงเรียงนามว่า build ดาวประกายพรึกนะครับผม ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลย แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปทำการรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนะครับผมได้ค้นพบว่ามีเพื่อนๆบางคนนะครับเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมแต่ว่าไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดไลค์ให้นะครับก็อยากจะขอร้องเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับถ้าผลงานผมถูกใจหรือว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อที่ตัวผมจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ ก็ถ้าเพื่อนๆกดกันให้ผมแล้วก็ไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอดาวประกายพรึกพร้อมกับผมเลยครับ สำหรับสิ่งที่จำเป็นต้องมีสำหรับ build ดาวประกายพรึกนี้นะครับนั่นก็คือตัวอาวุธที่ชื่อว่าดาวประกายพรึกยักษ์นะครับซึ่งตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหนเพื่อนๆเปิดแผนที่พร้อมกันเลยครับผม ก็ตำแหน่งของตัวอาวุธนะครับจะอยู่ที่บริเวณช่วงเนี้ยครับ มันจะมีกองคาราวานที่ให้ยักษ์ลากรถนะครับอยู่บริเวณเนี้ยให้เพื่อนๆ warp ไปที่พรข้างทางเส้นทางคนบาปเลยนะครับไป เมื่อเพื่อนๆทำการ warp มาถึงที่พรแล้วก็ให้ขี่ม้าออกไปข้างหน้าเลยนะครับ มันจะมีกองคาราวานรถแห่อยู่นะครับผมเนี่ยครับกองคาราวานนี้ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการเคลียร์กองคาราวานเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการเปิดหีบที่อยู่ข้างหลังรถที่ยักษ์กำลังลากนะครับตัวดาวประกายพรึกยักษ์จะอยู่ตรงนั้นนะครับผมซึ่งอันนี้ผมเก็บมาแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปเก็บให้ดูนะครับผมแค่บอกตำแหน่งเฉยๆซึ่งตัวอาวุธดาวประกายพรึกยักษ์นะครับจะเป็นอาวุธที่เรียกร้องค่าความแข็งแกร่งที่ยี่สิบสองนะครับแล้วก็ค่าความชำนาญที่สิบสอง เพื่อนๆก็จำเป็นต้องอัพให้เพียงพอต่อการสวมใส่กันด้วยนะครับ โดยข้อดีของอาวุธชิ้นนี้นะครับนั่นก็คือ ทุกครั้งที่เราทำการโจมตีศัตรูนะครับ จะทำการฟื้นฟู เอช พี ของเรา อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ ฟังอีกทีนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ถ้าใครที่มีค่าพลังชีวิตสูงๆนะครับก็ถือว่าฟื้นฟูหนึ่งครั้งค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนตอนหน่วยที่ได้มา ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเลือกใช้เถ้าสงครามเป็นเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งนะครับ ซึ่งตัวเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งนี้ผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถกดคลิกที่มุมขวาบนเพื่อเข้าไปรับชมได้ ส่วนคุณสมบัติของ อาวุธนะครับผมเลือกเป็นเย็นเยียบนะครับ เพราะว่าตัวดาวประกายพรึกนั้นจะมีค่าสะสมสถานะเลือดออกอยู่แล้วที่ ห้าสิบห้า หน่วยนะครับ ผมก็เลยเพิ่ม ค่าสะสมสถานะน้ำแข็งกัดเข้าไปด้วย เพื่อให้ผมนะครับสามารถสร้างได้ถึง สอง สถานะผิดปกตินะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ ให้ดูกับการใช้ดาวประกายพรึกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบการใช้งานดาวประกายพรึกบวกเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งให้ดูนะครับกับยักษ์สองตัวนี้ จะเห็นนะครับว่าตอนแรก เอช พี ของผมไม่เต็ม มาดูกันว่าถ้าเราใช้ดาวประกายพรึก โจมตี เอช พี ผมจะขึ้นเท่าไหร่กันนะครับผมไป ก็จะเห็นนะครับว่าทุกครั้งที่ผมทำการเบี่ยงด้วยเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งตัว เอช พี ของผมก็จะฟื้นฟูขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แถม ตัวศัตรูนะครับก็ยังติดสถานะน้ำแข็งกัดบวกกับเลือดออกได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอมโบที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับตัวเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งบวกกับตัวดาวประกายพรึกยักษ์ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูกับยักษ์อีกตัวนะครับ และนี่ก็คือการใช้งานคร่าวๆของตัวคอมโบระหว่างดาวประกายพรึกกับเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งนะครับผม ก็มาต่อกันในส่วนของการอัพค่าสถานะนะครับสำหรับตัว build ดาวประกายพรึกนี้นะครับจะมีค่าสถานะหลักๆอยู่ด้วยกันสามค่านั่นก็คือค่าพลังชีวิต ค่าความทนทาน และก็ค่าความแข็งแกร่งนะครับ ในส่วนของค่าพลังชีวิตนะครับ ผมแนะนำว่าอัพสักราวสี่สิบหน่วยเป็นอย่างต่ำก็ได้นะครับ ยิ่งเรามีค่าพลังชีวิตสูงนั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราทำการโจมตีเราก็จะได้ เอช พี ฟื้นฟูสูงขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ถูกศัตรูโจมตีตายในครั้งเดียว ส่วนค่าความทนทานนี้นะครับ ผมแนะนำว่าอัพราวๆยี่สิบห้า หน่วย อย่างอย่างต่ำนะครับ เพราะว่าตัวอาวุธ ของเรานะครับดาวประกายพรึกยักษ์ก็ค่อนข้างกินน้ำหนักอุปกรณ์พอสมควร แถมถ้าเพื่อนๆอยากใส่ชุดเกราะดีๆได้ ก็จำเป็นต้องอัพค่าความทนทานนี้ ให้เพียงพอต่อการสวมใส่ชุดเกราะดีๆนะครับ แถมตัวเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งนะครับ ก็ยังกิน stamina พอสมควร เพื่อนๆก็ต้องแบ่งแต้มอัพให้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผม ส่วนค่าความแข็งแกร่งนี้นะครับ จะเป็นค่าสถานะหลักของตัว build เพื่อนๆสามารถเลือกอัพได้ตามใจชอบกันเลยนะครับ ก็มาต่อกันในส่วนของชุดป้องกันแล้วก็ตัวเครื่องรางนะครับ ตัวชุดป้องกันผมแนะนำว่าพยายามใส่ให้ได้ค่าพลังป้องกันให้เยอะที่สุดนะครับ ก็ตัวเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งนะครับ จะเป็นการเข้าไปแลกกับศัตรูพอสมควร ระหว่างที่เราทำการใช้ท่าคลุ้มคลั่งอยู่นะครับ เราอาจจะถูกศัตรูโจมตีสวนมา ซึ่งเราก็จำเป็นต้องใส่ชุดป้องกันที่ได้พลังป้องกันสูงๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตายก่อนศัตรูนะครับผม ส่วนเครื่องรางผมยังคงแนะนำเป็นสามชิ้นหลักเหมือนเดิมนั่นก็คือเครื่องรางเต่าเขียวนะครับพระกรุณาพฤกษาทองตาประทับลาตกรหรือว่าตาประทับผู้พองลาตกรนะครับ ส่วนเครื่องรางเพิ่มเติมที่อยากจะทำการแนะนำนะครับมีสามชิ้นนะครับผมได้แก่หนึ่งเครื่องรางหยาดพระพรนะครับที่จะคอยฟื้นฟู เอช พี ให้เราทีละนิดนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมาก ส่วนสาเหตุที่แนะนำเครื่องรางตัวนี้ไปนะครับเพราะว่าตัวดาวประกายพรึกนั้นสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้อยู่แล้วถ้าเราเอามาใช้กับเครื่องรางตัวนี้ด้วยนะครับเราก็จะทำการฟื้นฟู เอช พี ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อใช้คอมโบระหว่างดาวประกายพรึกกับเครื่องรางหยาดพระพร ส่วนเครื่องรางตัวต่อมานะครับนั่นก็คือตัวตำนานพิฆาตดาวนะครับที่เพิ่มค่าความแข็งแกร่งให้เราห้าหน่วยนะครับ ก็สาเหตุที่แนะนำเครื่องรางตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่าตัวบิวเรานะครับจะเน้นค่าความแข็งแกร่ง ถ้าเราใส่เครื่องรางตัวนี้นะครับเราก็จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มเติมด้วย ส่วนเครื่องรางอีกตัวนะครับนั่นก็คือ ตาดาบติดปีกนะครับเพราะว่าตัวท่าเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องประเภทหนึ่งนะครับผมถ้าเราใส่ตาดาบติดปีก เข้าไปด้วยก็จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มเติมตอนที่เราใช้ท่าคลุ้มคลั่งด้วยนะครับ ก็มาต่อกันที่สไตล์ของตัวการเล่น build ดาวประกายพรึกนี่นะครับตัว build นี่นะครับจะไม่มีอะไรมากเลยในการเล่นก็คือเข้าไปให้ชิดศัตรูที่สุดนะครับแล้วกดท่าเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าศัตรูจะตายนั่นเองนะครับผมมีแค่นี้ ยิ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการปรับคุณสมบัติของตัวเถ้าสงครามคลุ้มคลั่งเป็นน้ำแข็งกัดนะครับก็จะทำให้ damage ที่ได้จากการโจมตีด้วยดาวประกายพรึกบวกกับสถานะเลือดออกบวกน้ำแข็งกัดนะครับค่อนข้างรุนแรงเลยแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆจะสามารถใช้ คุณสมบัติของเถ้าสงครามเป็นอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนาหนักก็ได้พิษก็ได้เพลิงก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆชอบเลยแต่ผมนะครับขอใช้เป็นน้ำแข็งกัดแล้วกันนะครับ ก็ไปลุยพร้อมกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำ สไตล์การเล่นของตัวดาวประกายพรึกแต่ว่าก็มีข้อให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คืออย่าพยายามใช้เถ้าสงครามคลุ้มคลั่งเพลินนะครับพยายามสังเกตค่า stamina ของเรากับค่า เอช พี ของเราด้วยก็ถ้าเกิดมันน้อยเกินไปก็สามารถกลิ้งหลบออกมาแล้วก็ดื่มยาก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเข้าไปคุกวงในใหม่ ก็ระวังกันด้วยนะครับก็มาต่อกันในส่วนของการตีบวกนะครับตัว build นี้นะครับถ้าคนไหนที่ใช้ตัวดาวประกายพรึกยักษ์เพียงชิ้นเดียวก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการตีบวกนะครับแต่ถ้าใครเอาไปใช้คู่กับพวกมนตาหรือว่าคู่กับ สายเวทนะครับอย่างพวกคาถานะครับ ก็จำเป็นต้องแบ่งหินตีบวกกันดีนะครับ ระหว่างตัวอาวุธดาวประกายพรึกกับตาประทับหรือว่าคาถานะครับผม ก็อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าใช้อะไรเป็นหลักมากกว่ากัน แต่ถ้าใครใช้ชิ้นเดียวอย่างผมแบบผมก็ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เรื่องการตีบวก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอข้อมูลของ build ดาวประกายพรึกก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่ชอบสายอาวุธหนักนะครับ หรือว่าสาย Strength ก็ท้ายคลิปนะครับ ผมยังคงมีไฮไลท์ในการใช้ตัว build นี้สู้กับบอสเช่นเคย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เพื่อศึกษาแนวทางนะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ตัวผมจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ แล้วก็เพื่อที่ตัวเพื่อนๆเองจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์และก็สาระดีๆจากช่องของผมนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในบิวถัดไป สวัสดีครับ